จงแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ก่อนที่จะภาวนา ก่อนที่จะพิจารณา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง อันนี้ต้องทำ ยังไม่ภาวนาด้วย ยังไม่พิจารณาด้วย พอนั่งปั๊บ จะนั่ง นอน ยืน เดินเหมือนกัน ทำได้หมด ให้ตั้งใจแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง จงมีความรู้สึกว่า มนุษย์ก็ดี สัตว์ก็ดีทั้งหมด เราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์ในโลกทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นความสงสารเพื่อการสงเคราะห์ นั่นก็หมายความว่า สงเคราะห์ด้วยวัตถุก็ดี สงเคราะห์ด้วยวาจาก็ดี สงเคราะห์ด้วยการงานก็ดี ถ้าไม่เกินวิสัยจากเรา เขาขัดข้อง เราจะสงเคราะห์ให้เขามีความสุข ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะทำได้ จิตสงสารยังมีอยู่ อันดับแรก องค์สมเด็จพระบรมครูให้ทำอย่างนี้ก่อน โอวาทธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง